แต่ว่าเสียงมันค้างอยู่ถูกอยู่เด้
อู้อัดตัวให้
เสียงเบา
ต้องให้พักผ่อนอีกเลยยาย
ชาลองแบบวิ่งได้เลย
พานอนตะเวน นาลังตะย่างนาลัง
วันนี้เล่นกันค่ะ เว้นระยะห่าง แต่ก็ออกมาเล่นกันค่ะ เพราะว่าพี่นิชาเป็นหวัด พี่นิชาเจ็บคอค่ะ
เออแล้วตายอยู่
อุ้ยนี่เราลากทำสลัดแล้ววะ แค่เราทำแบบอย่าง นี่เราทำได้ ของเธอทำ
แกล้งน้อง
ของเธอทำยาวนิดนึง เราทำยาว มันจีก
เป็นโลไปซื้อมาบ่แม่นมดหนอนมดหนอน
เอ้ยมันฉีกได้นี่
แขว
ของนิชาก็ขี้โกงไงนิชาก็ยาวนิดนึงอ่ะ
ที่ ใส่
ไม่ได้ยาวเยอะ
ตาก็บ่เห็นเขามาคอมเมนต์ก็ได้มันก็ใส่แต่หัวใจให้เขาบ่เห็นหุ่ง
โจ้ อุ้ยอุ้ย
ง่วงแล้วเธออ่ะวันอ่ะ
อ้าว
เล่น
แบบ
เล่นกัน
ทำอะไรอ่ะอ้าปากเหรอ
ปรับท่าแปลกๆฮูลาฮูปท่าแปลก
โมงอ่ะต้องอาบน้ำแล้วเธออ่ะ
แบบ กระโดดอ่ะ
ๆ จะทำได้ไหมอะ
ได้เวลาใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ระวังระวังค่ะ ระวังโดนน้อง ชวนกันเล่นท่าแปลกๆ
พี่ชายเดี๋ยวไม่ลงขาได้
บอก ทำได้ไหมอ่ะ บอกพี่นิชาทำได้ไหม แบบทั้งเล่นแล้วทั้งกระโดดด้วย
เดี๋ยวรอให้มันหล่นก่อน
ซื้ออะโวคาโดมา ว่านางไอ้นางลองกินดู
น้องนิชาคะ
นางกิน
น้องนิชา น้องนิชาหันหน้ามาทางคุณแม่หน่อยค่ะ
ดีเลยนะ
ได้3 ครั้งอ่ะของที่ 5 ครั้ง
นิชา นิชาหันหน้ามาทางคุณแม่หน่อยค่ะ
ของเราได้1 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7
ดูเขาหน่อยไหม
7 7 7 นิชานับให้เราหน่อยอะ ลอง เธอได้
ถ้ามีแรงคนก็ดู
แต่ว่ามัน 1 2 3
ดูขนมจีน ขนมจีนมองพี่
เฮ้ยเยอะเหมือนกันเนี่ย
หันหน้ามาทางนี้บ้าง
ไหนอ่ะเราจะไม่เสร็จแล้ว
ทำไมต้องทำไม่ทำเอวอะค่ะ ไม่ทำอยู่บนเอวอะ
นี่ใจเราทำเอวบนสุดใช่ไหม
อ่ะฮะ
อุ้ยนี่ใจเราทำได้ อุ้ยทำได้ ไป นิชาหรือว่าเราไปแข่งกันดิว่าใครจะนานกว่า
อือหือ
เราไม่ยอมนะ
ท้ากันแล้วค่ะ ใค
ใครจะชนะ
รจะนานกว่า
อยากดูเขานะ
ใครจะไม่ตก ใครจะชนะ
หน่อย
พี่ข้าวคือเดียว
เด็กน้อย
พี่ข้าวไปกับลุงท็อป นู่นไงไปร้านพี่แจ้
อ๋อ
อีน้องนั่งหนาอีใหญ่นั่งหลัง
อือหือ
ใหญ่ก็น้องซ้ำกันซ้ำกันละใหญ่ซ้ำกันละ ว่าปี
ฉันเดินได้เลยนะ
แม่บ่ใช่
ฉันวิ่งได้แหละ
ข้าวมันอยู่ปอนหนึ่งแล้วไอ้นั่นเพิ่งจะ2 ขวบ
นิชาเดี๋ยววิ่งเร็วๆพร้อมกันนะ
อ๋อเพิ่ง2 ขวบ
เอ้ยเดี๋ยวมาชนกัน พี่ชนะ อ้าวก็มันหมดเวลาแล้วไงดูสิ
โอ้โห
แล้วก็บินผ่านไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้โห
ห่างๆกัน
<laughs>
หันออกห่างๆรู้จักเขาเหรอลูก
มาเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วว่าเราชนะ
แหมฉลาดจังเลย
โอ้โห
<chuckles>
กัดเรา
เชเบลฉลาดจังเลย <chuckles>
เจ้าเฮ็ดเขาข้าวไข่เจียวกุ้งคนดู135
นิชา จะไปเรามาเล่นแบบหมุนสลับกันไหม ไม่เอาอ่ะ
ไม่ต้องหรอกค่ะลูก เล่นของหนูเนี่ยค่ะลูก เว้นระยะห่างกับน้องหน่อยนะ
ว่าทำไมแบบเขาเวลา
เธอพี่ทำอย่างนี้ได้ด้วย
อือฮึ เอาให้หายก่อน
ทำอย่างนี้ได้ด้วยนี่ดู
นะคะ
เธอก็เล่นได้นะ นี่ไงหมุนด้วย
แต่ ชีสเขาไม่เขากิน
นิชาลอง
อะไร
ตลอดนะชีสยาย
เป็นอะไรครับ
นิชาต่อไปเราเล่นแบบนี้กันนะ
เกาจึ๊ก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 คันเหรอ
เอาแบบเหมือนแบบหมุนแบบเนี้ย เอาไหม
หืม โปรดคันอะไรครับ
เอาพร้อมกันนะใช่ไหม
ไม่กินเนื้
สามสองหนึ่ง
อสัตว์
อุ้ยนิชา
อ้าวเล่นอะไรกันอีก อันนี้คือเล่นอะไรกันอีกเนี่ย
สามสอง
หมุน
อุ้ย
มันหมดเวลาก่อนแล้วเหรอ
เขาให้สูงเลยนะ
<chuckles>
สาม
โอ้เอาค้างทำไมตายเรา
โอ้ ชนกันแล้วชนกันใช่
หางๆหน่อยนิชามาทางนี้ห่างๆค่ะนิชามาทางนี้
พร้อมกัน่เลยสาม
เชเบลอยู่ทางนู้นนั่นแหละ
สาม
นั่นแหละให้ป้าหนิงถ่ายได้
สอง หนึ่ง อุ้ย อุ้ย
ว้าว
เฮ้ยเจเบลเป็นอะไรเนี่ย
หมุนได้นาน เอ้ย
ได้เลย
อยากติดเฟรมอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ได้นู่นหันไปดูเขานู่นเขาเล่นกัน
<chuckles>
นู่นเขาเล่น
น้องแกล้งอะด้วยน้องขำอ่ะน้องแกล้ง น้องแกล้งพี่นิชา
เขาเล่นกันหันไปดูตรงนู้น
เซเบล สาม สามสองหนึ่ง
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะโปรด
อุ้ยมันก็พร้อมกันสาม
ถ้าอาบน้ำเสร็จขึ้นบ้านไปก็เปิดแอร์โลด
สอง
โปรดทำอะไรอ่ะ
ข้างบน
โอ้โปรดล้มเหรอ เจ็บไหมครับ
แต่ว่ามัน
เจ็บไหม
ก็หมดเวลา
อ๋อล้มตรงนั้น
แล้วทำแบบเดิมสลับแกพี่ทำถึง
นานละ ล้มได้เป็นอาทิตย์แล้วมั้งเจ็บไหม
เขาก็อยากดูเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมดเวลาใจเว้ย
เจ็บไหม อือฮึ เจ็บไหม โอเค
แล้วลองทำมาถึง
จะปวดมึงไปบนอะไรเขาเดี๋ยวเขา
100 ไม่ได้
อยาก
ถ่ายอยู่มึงมาทางนี้
พี่น้ำไม่ได้
อ๋อ อยากจะเล่นของเล่น ใช่ไหม ยังไม่ให้เล่นหรอกพี่นิชาทั้งกอดทั้งดมวันนี้ โปรดเพราะฉะนั้นโปรดไม่ต้องจับ
ด้วย
เดี๋ยวมันจะติด แม่มึงแหละ
อืม
ไปเลย
นะ โอเค ปิดคลิปหน่อยค่ะ วันนี้
เดี๋ยว
เอานมเปรี้ยวออกมากินได้ไหม
น้องเล่นแค่นี้แหละ อะไรคะ
เอานมเปรี้ยวออกมากินได้ไหม
นมเปรี้ยวมี ได้ค่ะ ปิดประตูด้วยนะคะ
แค่
โอเคค่ะ